การประสบความสำเร็จความร่ำความรวยความดีความปังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโชคดีเลย
มานิ ปฏิคานิ สัปปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ
ชายะนามาพระธรรมสารชาลีตีธรรมโลตุปาภุพะมาอุเพียงปีโสภควายโยมราชาโนทวิสุวรรณโนมรณสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะขอบารมีกำไรสมทรัพย์สมโยชน์เสริมราชวัฒนา
เขียนวันเกิดด้วยลูก เขียนวันเกิดด้วย เขียนวันเกิดแล้วก็เดือน วันเกิดหนูอ่ะ
บารมีโชคดีของปู่มหาธิราสิริจันโทพระบาทหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเอาไว้ขอให้น้องสาวจงมีแต่ความสุขกายสุขใจไม่เจ็บไม่จนไม่กลับแต่คนไม่จนปลอดภัยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีการค้าการขายธุรกิจต่างๆขอให้ประสบความสำเร็จความร่ำความรวยความเฮงความปังโชคดีเลย
อ่า
ขอผู้ใหญ่ทานน้ำ เด็กเด็กแก้วอ่ะ
ก็วันนี้ไปเนาะ
นะมาพระธรรมสารที่ตีเราทั้งตัวปาผู้พามาเอาที่ที่โตพระวายราชาโนพระเวสสุวรรณสุขังสุโตนะโมพุทธายะขอพระมีกำไรเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างกำไรพระทองที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพระอาจารย์พระอาจารย์ช้างมีเงินมีทองก็เราใหญ่จะดูแลน้องสาวไม่อดไม่จนไม่ยากไม่ยาก
นะ นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะนะ ดูโชคดีนะ ดูข้าดูข้าโชคดีนะ ก็ขอเรียนเชิญนะ ที่หลักสังฆทาน นะครับพระอาจารย์อธิษฐานตรงใจด้วย นะอธิษฐานใจได้เลย นะ หรือว่าจะใส่ซองในซองนะมีปากกาให้
ไม่ต่ำกว่าไม่จน ขอให้เป็นที่ ประสบความสำเร็จความร่ำความรวยความมีความปังใส่แล้วรวยด้วยรวยด้วยห้าคนช้าง
นะครับ เพราะเราเอามาเขียนนะเวลา พระพุทธเจ้าให้พรเราจะได้กรวดน้ำนะอุทิศไปให้นะญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะ
อายุ พระมา เอาแล้วนี่เรามีของดีติดตัวแล้วเราจะโชคดีใหญ่จะร่ำรวยใหญ่ นะไม่ตามโบราณผู้มาในทางดีได้คือระบบทายะนามาพระธรรมสารชาลีตีสามโยปะผู้พามาอูเที่ยงดีโสภควายโยมราชาโนพระเวสสุวรรณ มีร่ำรวย
มองมองกล้องมองกล้องก่อน
มีความโชคดีในการสวมใส่การค้าการขายธุรกิจต่างๆมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์มีความโชคดีร่ำรวยใหญ่เป็นเศรษฐีใหญ่เป็นหมดซะก่อนจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ลาย ทำไมถุงใหญ่ขนาดถุงเปล่าทำไมใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้ยชั่วโมงกว่านี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอ้ามานะไม่ตามโบราณผู้ปาริพานิยายโยนโมพุทธายะนะมาพระธาตุจากมาสารชาเลตีสังพุทโธสุปาภุพามาอุเพียงจิตโสภควายโยพระราชาโนท้าวเวสสุวรรณมารานังขังอาราหังสุกโตนะโมพุทธายะขอพระมีกำไรเสริมสร้างเสริมเสริมราชวัฒนารุ่นแรกของวัดดอนใหญ่ที่มีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้ปลุกเสกเอาไว้พร้อมกับหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดดอนใหญ่บารมีหลวงพ่อดำสำลีหลวงปู่ดอนใหญ่บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณบารมีสมเด็จพระยานโตบารมีของหลวงปู่ทวดโดยบันดาลให้พี่สาวจงมีแต่ความสุขกายสุขใจในการสวมใส่กำไรเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกความโชคดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขขอให้โชคดีเด้อ ถูกใจไหมเนี่ย โอ้โหชุดใหญ่เลยสองร้อยพอ พี่ชายเอาหนึ่งวงเต็กอาโดท้าวเวสสุวรรณวราสุขังอหังสุโตนะโมพุทธายะนามาพระธรรมสังฆชาลีติขอบารมีกำไรสมทรัพย์สมส่วนเสริมหน้ารัตนาบารมีที่พี่สาวได้รับมอบไปต่อไปพี่สาวจะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำบางคนไม่จนปลอดภัย จะโชคดีใหญ่จะร่ำรวยใหญ่จะถูกหวยใหญ่ขอให้เพลงขอให้ปังขอให้ดังขอให้ดีขอให้ร่ำรวยโชคดี โด โตโตเอาน้ำให้ผู้ใหญ่เอาไม่ต้องเย็นนะเอาไม่ต้องเย็นเดี๋ยวขอทานน้ำนิดหนึ่งอ่ะแบมือแบมือ น้ำไม่ตามโบราณพุทธานีธานีดียะอยู่ระบบพุทธายะนามาพระธาตุมาสารธาริตีเสาตุโลสุปะพุทธะอาโอเที่ยงจิตโสภควายโยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมาราสุขังอะระหังสุโตนะโมพุทธายะขอบารมีกำไรเสริมทรัพย์เสริมเสริมเสริมหน้าวัฒนาบารมีที่พิสารได้รับมอบไปต่อไปพิสารจะไม่หลบพยาไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครจะมีโชคมีลาภมีอำนาจวัฒนาบารมีโชคดีร่ำรวยขอให้ถูกหวยใหญ่ร่ำรวยใหญ่ปังใหญ่เลยทีเดียว อ่าอ่าสีมหาเศรษฐี มั่งมีสีสุขอ่ะโชคดีจำไว้จำไว้ นะไม่ตามโบราณพุทธานีธานียะอิโดนโมพุทธายะ นาอาภาธาจามาคาจานาธาลีติอาสาวุตโลสุปา